ถัดมาเป็นการแปลงสภาพนะครับ เงินลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็นหุ้นกู้เป็นเงินลงทุนในตราสารทุน นะครับ เปลี่ยนจากหนี้เป็นทุนมีนะครับ เวลาในตลาดทรัพย์บางบริษัทเนี่ยเขามีเงื่อนไขว่าถ้าซื้อตราสารหนี้เขาขอใช้สิทธิ์ในการเปลี่ยนสภาพได้คือแปลงมาเป็นตราสารทุนได้ เคสนี้เกิดในกรณีที่บริษัทง่ายๆครับไม่อาจจะไม่มีเงินชำระหนี้ก็ได้ นะครับ ก็เลยทำเงื่อนไขแบบนี้ว่าสามารถเปลี่ยนเป็นตราสารทุนนะ แล้วคุณก็เอาตรงนี้ไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เองนะครับ การแปลงสภาพตัวนี้นะครับ จากเคยเป็นเจ้าหนี้ เราเป็นเจ้าหนี้เขาเราก็จะกลายเป็นผู้ถือหุ้นนะครับ โดยการแปลงสภาพขั้นตอนคือเหมือนขั้นตอนเหมือนกับการไถ่ถอน เมื่อกี้ไถ่ถอนจำได้นะ ทำอะไร1รับดอกเบี้ย2ตัดส่วนเกิน3หาราคาทุน ทีนี้แต่ว่าพอเราหาราคาทุนเนี่ยปกติเราจะเดบิตเงินสดอย่างตัวอย่างเนี้ยอย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เราเดบิตเงินสดถูกไหม แต่ทีนี้การแปลงสภาพเนี่ยมันจะไม่เดบิตเงินสดครับ มันจะเดบิตตราสารหรือหลักทรัพย์ที่เรากำลังจะแปลงสภาพ เช่นเป็นหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นทุนหุ้นสามัญ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยจะรับที่เท่าไหร่ วิธีการก็จะบอกว่าเวลาเรารับบันทึกตัวตราสารทุน นะครับ ในการแปลงสภาพเนี่ยให้รับด้วยอะไรครับ ราคา fair value หรือราคาตลาด ปกติเงินสดเขาบอกว่าตัวอย่างเมื่อกี้นี้เงินสดได้ 48,000 ทีนี้มันไม่ได้เงินสด มันได้เป็นหุ้น แล้วหุ้นจะมีมูลค่าเท่าไหร่ เขาบอกว่าให้ไปดูนะหนึ่ง ดู fair value ครับ ดู fair value ของหุ้นทุน สรุปง่ายๆเลยคือไปดู fair value ของหุ้นทุนที่เราได้รับมา จะเป็นหุ้นสามัญหรือหุ้นบริษัทก็แล้วแต่นะครับ อันที่สองถ้าไม่ทราบราคาหุ้นทุน นะครับ เช่นหุ้นสามัญตัวนั้นนะไม่ได้ซื้อขายในท้องตลาด นะครับเขาบอกถ้าไม่ทราบเนี่ยในการแปลงสภาพให้เอาราคา fair value ของหุ้นกู้ครับ อันที่สองใช้ fair value ของ หุ้นกู้ นะครับ เป็นอะไรครับ เป็นราคา ของหุ้นทุน อันแรกทราบก็จะจบง่ายๆครับ รู้เลยไม่มีอะไรมากมาย แต่ถ้าไม่ทราบให้ใช้ราคา fair value ของหุ้นกู้นั่นแหละ เป็นต้นทุนของหุ้นทุน นะครับ ถัดมาถ้าไม่ทราบทั้งราคาตลาดของหุ้นทุนที่ได้รับแปลงสภาพ แล้วก็ไม่ทราบราคาตลาดไม่ทราบอะไรเลย ง่ายๆ คือไม่ทราบ fair value อะไรเลยนะครับ ก็ให้ใช้มูลค่าเงินลงทุนที่ได้รับจากการแปลงสภาพ คืออะไรก็คือราคาตามบัญชีของหุ้นกู้นั่นแหละ นะราคาตามบัญชีหุ้นกู้เป็นราคาของหุ้นทุนไปเลย นะครับ ถ้าไม่ทราบนะครับ อ่ะลองมาดู เกณฑ์พวกนี้นักศึกษาต้องได้นะครับสังเกตว่าที่สอนมาทุนหุ้นกู้เหมือนกันทุกอันนะเวลาแปลงสภาพนะครับเกณฑ์นี้ตามให้ได้นะครับมีใน e-test e-test เนี่ยจะเป็นการคำนวณแต่ว่าถ้าคุณคำนวณใน e-test ได้คุณจะทำข้อสอบ Final ได้เพราะว่า ข้อสอบใน e-test จะเอาไป อาจารย์จะ random จาก e-test ไปออกข้อสอบ Final นะครับฉะนั้นคุณทำข้อสอบ e-test ได้คุณก็ทำข้อสอบ Final ได้เพราะข้อสอบ Final คำนวณด้วยแล้วบันทึกบัญชีด้วยแต่ e-test จะไม่มีบันทึกบัญชี คุณคำนวณได้คุณต้องบันทึกบัญชีได้อะเพราะคำนวณมันยากกว่าบันทึกบัญชี หรือง่ายกว่าไม่รู้ <laughs> อ่ะถัดมาเลยนะครับตัวอย่างนะครับ สมมตินะครับบริษัทเนี่ย จากตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยของเดิม จากตัวอย่างเมื่อกี้นี้บริษัทเขาไถ่ถอนเนี่ยด้วยเงินสด 40,800 ทีนี้เปลี่ยนนิดนึงตรงสีแดงอาจารย์เปลี่ยนอาจารย์บอกว่า เปลี่ยนครับไม่ไถ่ถอนละให้เปลี่ยนแปลงสภาพครับให้หุ้นกู้เป็นหุ้นสามัญโดยมูลค่าหุ้นกู้ทุก100 บาท เป็นหุ้นสามัญได้3หุ้น นะครับราคาตามมูลค่าก็คือพาราคาพา40 บาท นะครับราคาตามมูลค่าแต่ราคา fair value เท่าไหร่ครับ35เรารู้ราคาของหุ้นสามัญถูกไหมครับฉะนั้นเราใช้ราคา35ในการแปลงสภาพนะครับ ตั้งใจถือไว้เป็นหลักทรัพย์เผื่อขายอ่ะมาดูวิธีการแปลงทำยังไง อันดับแรกรับดอกเบี้ยก่อนครับเหมือนเดิม แปลงสภาพเนี่ยส่วนใหญ่ก็แปลงทั้งหมดนะครับไม่มีการแปลงบางส่วนนะส่วนใหญ่ ก็รับดอกเบี้ยครับเท่าไหร่ครับ 40,000 ถ้าทำเกี่ยวกับหุ้นกู้ จะทำอะไรกับมันก็แล้วจะขายจะแปลงสภาพรับดอกเบี้ยก่อนจำไว้นะครับรับดอกเบี้ย 40,000 คูณ 12% คูณ3ส่วน12เพราะว่าเราแปลงสภาพวันที่1 เมษายนถูกไหมครับเราก็จะได้ 1,200 ต่อจากนั้นเอาส่วนเกินมาปรับปรุงกับอะไรครับตัวดอกเบี้ยรับและตราสารประเภทหนี้ถูกไหมครับมีเท่าไหร่นะครับ ตัดตามเส้นตรง400คูณ3ส่วน12เป็นเงิน100จำราคาทุนของหุ้นกู้ได้ไหมที่เราคิดไว้อะ ราคาตามบัญชีของหุ้นกู้ครับโทษทีราคาตามบัญชี ของหุ้นกู้ณ1 เมษายนณ1 เมษายน x 3เท่าไหร่นะ 40,000 กับเท่าไหร่ครับ จำได้นะ 40,000 กับ 300 โจทย์มันต่อเนื่องจากเมื่อกี้แค่เปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะครับ อ่ะนี่คือ ตัวเนี้ยเราจะไปเทียบครับว่าสิ่งที่เราได้รับผลตอบแทนมาเนี่ยก็คือหุ้นทุนเนี่ยคุ้มไหมได้กำไรไหมเอาตัวนี้เปรียบเทียบนะครับเราก็มาคำนวณครับว่าการแปลงสภาพเนี่ยเราได้หุ้นสามัญมากี่หุ้นแล้วเป็นเงินกี่บาทนะครับ หุ้นสามัญของเราเนี่ยเขาบอกว่า ทุกๆ100 บาทจะแปลงได้3หุ้นฉะนั้นเรามีอยู่ 40,000 หุ้นเอ้ยโทษทีมีอยู่มูลค่า 40,000 บาทเราหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย100ก่อนสิ ถูกไหมทุกๆ100 บาทแปลงได้3หุ้น เราค่อยคูณ3จริงๆง่ายๆครับแปลงได้ 3% ถูกไหม แปลงได้ 3% นั่นแหละคือ3ส่วน100นะครับ 40,000 หาร100คูณ3ก็ได้ 1,200 หุ้น Fair value ของหุ้นหุ้นละเท่าไหร่ครับ35 บาทต่อ หุ้นนั้นเราจะได้มูลค่าของเงินลงทุนคือ 42,000 บาทเราบันทึกบัญชีครับปกติเราได้เงินสดคราวนี้เราไม่ได้เราได้เป็นหุ้นก็ได้ 42,000 บาท เดบิตหลักทรัพย์เผื่อขายหุ้นสามัญนะครับ 42,000 แล้วเครดิตด้วยตราสารหนี้ที่ถือจนครบกำหนดคือไอ้ที่เป็นของเดิมของเราอะต้นทุนราคาตามบัญชีคือ 40,000 กับ 300 ที่เหลือเป็นกำไรจากการแปลงสภาพครับ นะครับการแปลงสภาพเงินลงทุน 1,700 บาท ถ้าเราไม่ทราบราคายุติธรรมของหุ้นสามัญและราคายุติธรรมของหุ้นกู้ที่เราถืออยู่เนี่ยนะครับ เราทำไงครับ ถ้าไม่ทราบเลยก็ให้ใช้ราคาตามบัญชีของหุ้นกู้เป็นราคาทุนของหุ้นสามัญก็คือ 40,000 กับ 300 เลยครับ อันนี้ตามทันไหมไม่ทราบอะไรเลย ตามทันไหมครับตัวอย่างนี้ไม่ทราบอะไรเลยคือไม่ทราบทั้งยุติธรรมของหุ้นสามัญและไม่ทราบยุติธรรมของหุ้นกู้ไม่ทราบเลยให้ใช้ราคาตามบัญชีของหุ้นกู้ณวันที่กำลังจะแปลงสภาพ คือ 40,000 กับ 300 โอเคนะครับ จบอีกหนึ่งหัวข้อ หัวข้อถัดมา <laughs> เรียนกันเป็นหัวข้อเยอะจริงๆ